สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอการยืดกล้ามเนื้อแบบ Active Static Stretching นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็นการยืดต้นขาด้านหน้าและหน้าแข้งนะครับ โดยวิธีการปฏิบัตินะครับ ยืนตรงงอเข่าซ้าย ยกปลายเท้าซ้ายนะครับ ขึ้นทางด้านหลังของสะโพกนะครับ แล้วมือทั้งสองข้างเนี่ยจับไว้ที่ปลายเท้า เหนี่ยวดึงเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดนะครับ และหยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึง หรือมีอาการปวดเล็กน้อย แล้วค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที โดยอยู่ในอาการผ่อนคลายนะครับ ไม่กั้นลมหายใจในขณะทำการยืดกล้ามเนื้อนั้นนะครับผม และปฏิบัติลักษณะเดียวกันนะครับในฝั่งตรงกันข้ามครับผม และในท่าต่อไปนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพก ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง และหน้าแข้ง วิธีการปฏิบัตินะครับ ยืนตัวตรง งอเข่าซ้าย ยกปลายเท้าซ้ายขึ้นทางด้านหลังของสะโพก มือซ้ายจับปลายเท้าซ้าย เหนี่ยวดึงเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุด แล้วก้มตัวลงทางด้านหน้า เหยียดแขนขวานะครับ เพื่อที่จะให้แขนขวาเนี่ยยันพื้นช่วยในการทรงตัว หยุดนิ่งค้างไว้นะครับ ในตำแหน่งที่รู้สึกตึง มีการปวดเล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที โดยมีอาการผ่อนคลายนะครับ ไม่กั้นลมหายใจในขณะยืดกล้ามเนื้อ และปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงข้ามนะครับ ตำแหน่งการเคลื่อนไหวสำคัญนะครับ ได้แก่หัวเข่า ข้อสะโพกนะครับ มีการเคลื่อนไหวในลักษณะการงอกับเหยียด และข้อเท้านะครับ มีการเคลื่อนไหวในลักษณะของการเหยียด ข้อต่อกระดูกสันหลังนะครับ มีการเคลื่อนไหวในลักษณะของการเหยียด หัวไหล่นะครับ มีการเคลื่อนไหวในลักษณะของการงอและเหยียดนะครับ ดังตามรูปเลยนะครับผม และในท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหน้า หน้าแข้ง ไหล่ ลำตัวด้านหน้าและด้านข้างนะครับ โดยวิธีการปฏิบัตินะครับ นั่งคุกเข่า วางหลังเท้า ราบกับพื้น ลำตัวตรง เอนลำตัวไปทางด้านหลัง เหยียดแขน ใช้มือทั้งสอง ยันพื้น รับน้ำหนักตัว งอศอกทั้งสองนะครับ ลงทางด้านหลัง ยันพื้น แล้วค่อยๆเอนตัว หงายหลัง ราบลงกับพื้น หลังจากนั้นนะครับ เหยียดแขนทั้งสอง ขึ้นทางด้านเหนือศีรษะ ต้นแขนจะอยู่ข้างใบหู งอศอก ใช้มือจับศอกด้านตรงข้ามไว้เหนือศีรษะ แล้วหยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึง หรือมีการปวดเล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที โดยอยู่ในอาการพักผ่อน และไม่กั้นลมหายใจขณะทำการยืดกล้ามเนื้อ และท่ายืดท่าต่อไปนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกลำตัวและไหล่ด้านหน้า โดยวิธีการปฏิบัตินะครับ นั่งคุกเข่าตัวตรงในลักษณะเข่าขวาจรดพื้น ชันเข่าซ้ายขึ้น เอนลำตัวไปทางด้านหลัง เหยียดแขนใช้มือทั้งสองข้างนะครับค้ำยันพื้นไว้ทางด้านหลังลำตัว แล้วหยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึงหรือมีอาการปวดเล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที โดยอยู่ในอาการผ่อนคลายไม่กลั้นลมหายใจในขณะที่ทำการยืดกล้ามเนื้อ แล้วให้ทำการปฏิบัติลักษณะเดียวกันนะครับ ในด้านตรงกันข้ามและท่ายืดต่อไปนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกลำตัวไหล่หน้าและต้นขาด้านใน วิธีการปฏิบัตินะครับ นั่งคุกเข่าตัวตรงในลักษณะหัวเข่าทั้งสองนะครับ แยกออกจากกันจรดพื้นอยู่ทางด้านหน้าลำตัว เอนลำตัวไปทางด้านหลัง เหยียดแขนใช้มือทั้งสองนะครับ ยันพื้นไว้ทางด้านหลังลำตัว หลังจากนั้นให้ทำการหยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึงหรือมีอาการปวดเล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที โดยอยู่ในอาการผ่อนคลาย และไม่กลั้นลมหายใจในขณะทำการยืดกล้ามเนื้อ